สวัสดีครับมาพบกับช่องเด็กชายนรัตถพล เกื้อเม่งนะครับ วันนี้ผมก็ไป เมื่อคลิปที่ว่าผมเล่นมาครับเอาชีวิตรอดกับปลาไหลก้างที่ว่าจะจบแล้วใช่ไหมอันนี้ EP 9 เมื่อตอนกำลังจะจบนะ เราเจอ spawn กรง spawn monster นะครับผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปดู นะถ้าว่าใครไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู คนแรกต้องขอหินไปสักหน่อยก่อนนะครับไม่ได้เอามาก็ขุดเอง นี่นะครับไป เดี๋ยวไปแลกัน ไปดูนะครับเราต้องรีบวิ่ง แล้วก็ลงมาเพิ่ม นี่แล้วก็ลงต่อไปนะครับผู้ชม ลงมาทางนี้ใช่ไหมก็ตามทางนี้มาเลย นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้ เราห้ามไป ตรงนี้มันไม่ใช่กรง spawn monster นี่ต้องไปทางนี้ ตามต้นมาก่อนแล้วก็ ลาวาตรงนี้ก็อุดไปเพราะทางนี้มันไม่ใช่ แล้วก็ ดูก่อนอันนี้ลาวาไม่ใช่ก็ตามท็อตตรงนี้มา นี่ ตามมาแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม ก็ตามมาตรงนี้ นี่ตามมานี่ตรงนี้ที่ลาวาไหล แล้วก็ตามมา วันหลังขอจะพัฒนา มีสลามเกิดมาด้วยนะครับผู้ชมนี่ ผมต้องเตรียมอุปกรณ์นี่นะครับสลามเกิดมา ฟาร์มได้เต็มที่นะครับ ดีจังในถ้ำนี้มีสลามด้วย โอ้ นี่ แล้วก็เดินตามมา ตามมา ตามมา นี่นะครับกรง spawn monster นะครับเห็นไหมครับผู้ชม นี่ก็อยู่ตรงนี้ จุดนี้นะครับจุดนี้ ถูกต้อง วันนี้ผมก็มาทำความ spawn monster แต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์เดี๋ยวเราขอไปเอาอุปกรณ์ที่บ้านอีก ชึบเราเว้นไปก่อนโอเคเราก็ไปเอามาเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับไปหยิบมา กว่าจะเดินนะครับ ตั้งนานนะผู้ชม แล้วก็ ขั้นตอนแรกเรา วางน้ำไปตรงนี้ 1 2 ขอยืนในกรง 3 4 5 นี่แล้วก็น้ำไหลมาแล้ว อ๋อตรงนี้น้ำมันไหลไปด้วยเดี๋ยวนะ แล้วก็กล่องนี้ มีอะไรบ้างก็ทุบไป มันไหลตรงมะมันจะไหลเอียงเอียงหน่อย ตรงนี้ผมก็เอาบล็อกกล่องมาวางกั้น เอาอะไรก็ได้นะมาวางกั้น แล้วก็ทำต่อไป นี่ จนว่า8เอาก็ ไปเอา เอาไป ทำไมตรงนี้มันไม่ไหล มันชนบล็อกอยู่เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จัดการเองนะไม่ใช่จัดการ โอ้โหเยอะจังเลยนี้ เราจะมาฟาร์มเลเวลหรือว่าฟาร์ม skeleton ดู นานมาก ดู โอ้โห แล้วก็เราเอาไอ้นี้มาสัก54พอ ตรงนี้ ทำไปแบบนี้ แล้วก็จากนั้นตรงนี้ นะเพื่อเราจะรับ skeleton นี่นะครับ รับ skeleton นะครับเพื่อ ส่งนำเข้าตาโอ้ ตรงนี้มันต้องวางปึ๊บ แล้วก็ โชว์ แบตเตอรี่หมดนะเพราะว่าเราชอบ Minecraft อะเราเป็นคนชอบเกม Minecraft จนเล่นเบ็ดหมดเลยสุดยอด แล้วก็เราขุดไปนะครับ ตรงนี้แหละคือจุดจบของเจ้า skeleton นะครับ จุดจบ เราฆ่าเองก็ได้หรือเอากระบองเพชรมาวาง นี่แหละคือจุดสังหาร นี่นะ โอเคนี่คือฟาร์มชั่วคราวนะครับเดี๋ยวผมลองไปสมมุติดูก่อน เดี๋ยวบางคนจะไม่เข้าใจนะครับ ทางขึ้นทำไงดี เดี๋ยวตามทางขึ้นไป ชั่วคราวก่อนนะครับ สมมุตินะ skeleton ไหลแล้วก็ลงน้ำแล้วก็ไหลมาสู่ทางนี้แล้วก็จุด AFK ของเราก็อยู่ตรงนี้ฆ่ามัน พร้อมทำงานนะครับนี่ มันจะเกิดมาไหม เพราะเราต้องทุบไฟให้หมดเอา ทุบ นี่นะครับผู้ชม ไปดูกันไปดูกัน มาเร็วมา สักเกล มาแล้ว ก็เราได้แล้วก็จากนั้นก้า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  ได้ของมาแล้วนี่นะครับ นี่ ก็จบนะครับรอ FK Skeleton ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคทุบไฟหมด นี่เกิดมา2ตัวเลย โอ้เลือดจะลดแล้วนะครับผู้ชม โอเคลาก่อนนะครับบ๊ายบาย